สวัสดีครับผมวิถีบ้านนา นาทมชาแนล วันนี้ออกมาหน้า เพิ่นว่าสิมาฉีดยา ต้นกระท่อม โอ้ยหลายต้นอยู่เป็นร้อยกันเนาะ เพียลงว่าซั่น เพิ่นน่ะ มาฉีดให้เพิ่น หาผักหาหญ้าไปกินน้ำ มากระเจี๊ยบนี่มันแก่แล้วตัวนี้ เป็นเพี้ยว่าซั่น ต้นกระท่อม ต้นที่มันเป็นก็เป็นต้นที่บ่เป็นก็มี ใบมันจิกงอมันกูด ต้นมันงามแล้วก็งามครับพุ่นน่ะ ใบบักใหญ่เลย เปื่อยเครือเลย พุ่นน่ะ ใบกระท่อม กินแก้เมื่อยกัน ต้นมันใหญ่ละ กระท่อมพี่น้อง จะค้ำก่อน แก้มันลงแล้วกันเนี่ย มันกินบ่ บวบโอ้ นี่นี่เรา ไม่เห็น นั่นนี่ก็ เราโอ้ แก่เนาะไม่เห็น เอาไปใส่ตัวนั้นกัน ลายไงอ่ะมันเหี่ยวมัน มันบ่ใครมี ต้นกระท่อม เบื้องต้นจะมันบ่งาม ต้นนี่สิบ่งาม ใบมันจิกมันกูด ใส่ท้องไปหมด โอ้หมดเต็มเลย หมดเจาะไปแล้ว โอ้หมดสาย ขมไม่ห่วยเลย คักบัว ห้าบงบวบ ได้บวบหน่อยนึง อยู่สูงหลายตัวลงมาตกแตกเลย นะ ตกแตกเลยเฮ็ดเอียงเนาะนี่พี่น้อง สองสามดอกเลย เห็ดกอบ ใส่เลยในมันไปปลูกเลย ให้มันร่วงไปเหรอ เฮ้ย ขม แล้วเบิ่งมาบวบ ไปลวกกินกับแก้วกัน แกงใส่ป่านี่นะ เฮ้ย ขมริ้วเลย ยำใบกระท่อมไปสองสามใบ ยำใบกระท่อมไปใบหนึ่งขมริ้วเลย หาบวบกันโอ้นี่มีอยู่ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ อยู่ข้างนอกคุณ เนี่ย ลงแล้วหน่อยนึง นี่หน่อยใหญ่ หน่อยใหญ่อัน มันแก่แล้ว แก่แล้ว โอ้ย ตกใจ มันเสียงห้องเครื่อง เสียงรถเล่น อ้าวบ่ลง ลง ทางนี้บ่มีหน่วย ไปใส่เบิดละ เดี๋ยวไว้ก่อน เก็บเอา บวบก่อน ฉีดยาแล้วแล้ว ฉีดยาต้นไอ้กระท่อมแล้วล่ะ อันนี้ ขุดเอามันไปต้มกัน ไปเชื่อมครับ ขุดมันไปเชื่อมจากหัวก่อน พี่จะมีหัวอะไรนี่ เดี๋ยวหามันไปเชื่อมก่อนพี่น้อง โอ้ขุดเอาอยู่นี่ล่ะ เออเอาบ่หลายหัวดอก เอาจักหัว เอาจักหัวสองหัวนี่แหละ พ่อ ไปต้มหวาน หัวบ่ใหญ่ ปิดไว้ ปิดไว้คือเก่า เงาแล้วหัว พอแล้วสี่หัว เป็นหนึ่ง เออ เก็บพริกไปตำเจียวกัน พริกมันสุกเลย อ่ะพริก พริกสุก ที่ถุงใส่บาตร ถุงไม่ได้เอามา ใส่ในนี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง วิถีบ้านนานาทมชาแนลให้นะครับเด้อ ถ้ามีกำลังใจ จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้จะได้จบไปสำนี้ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ